เนี่ยบอกผมเลย เฮ้ย
โอ้นี่คือบ่ใส่นี่
ยังห่างมัน
นี่หางมัน <laughs> โอ้แบบ
เป็น
ตัวบักใหญ่
มา ตัวบางอย่างมันก็มาถึง
สิบ่ตำควายน้อยพุ่นติแม่ คือหางใหญ่แท้
แก่จ้ะ
ในนี่มีหยังมีบักพริกข้าวเบื่อบ่
มันก็กระเบื้อบักพริกประเด็กบักเปประเด็กกันได้ใส่อยู่
พริกข้าวเบื่อแต่ว่าปลาแดกบ่ทันใส่ แล้วก็เอาหัวปลีใส่ แล้วก็ประกอบใส่บ่มะนาวสด
เว้ย เอาใส่มึงเอาใส่มันบ่มึงเห็น บักอันนี้
อันนี้ชูรสน้ำปลา
มึงเลี้ยวท่านใส่
บ่ทันได้ใส่ติแม่
มึงเย้
หวยใส่ยามใดตะ
ใส่กระตำมึงเนาะ
พุ่นบ่
เนาะตำทิ้งไปหัน
ตำหนู กับหัวปลี แล้วข้าวเบื่อ กับบักพริก แต่ว่าบ่ทันปรุงเด้อครับ ตำให้มันเข้าเครื่องซะก่อน โอ้ เคยแต่ส่งไปให้ลูกกินลูกก็บ่เคยดอกว่าเฮ็ดบ่เคยเห็นว่าแม่เฮ็ดแนวใดเนาะ จักว่าแกะขี้ดังใส่พร้อมหรือเปล่าบ่รู้
ฮอดจังขี้โมก
สั่งขี้มูกใส่พร้อมยายซินว่ามันจั่งแซ่บ <laughs>
ถุงน้ำได้แต่ป้อม
จักเว้าเป็นตาซังแท้ <laughs> ใส่แล้วครับบวงหนึ่งว่าซั่นยายซินว่า
จองหนึ่งผม
สองหนึ่ง
จองหนึ่งผมมัน
ชูรสใส่แล้วนะครับหนึ่งทัพพีครับ ชูรสกับน้ำปลา
ตัวมันแฟน
ตัวตัวครับ
ว่าเห็นไปแข่งก็บอก ปลาร้าหนึ่งกระปุก
ปลาหนึ่งกระปุก มันเป็นคนเผ่าไทย
เขาสิเห็นเขาสิหัวขวนคุณ
เพราะวันไหนเราสิได้สืบสานประเพณี
ไปนี่แล้วสิเห็น
เราสิได้สืบสานวัฒนธรรมว่าวิธีเราเฮ็ดนี่ ปลาแดกครับหนึ่งทัพพี
คนเตือนอย่างเต็ม เลี้ยวเลยเด้อ
คือว่าเราปังปรุง
แล้วมันนู่ขั้วหัวหนู
ปรุงทุกอย่างใส่ครกนะครับผงชูรสน้ำปลาปลาแดก พริกข้าวเบื่อเนาะก็แล้วก็เอาหัวปลีสับๆแล้วก็มาตำใส่นะครับ เราจั่งเอาไปห่อเนาะ
ต้นหอมเขาเบิดเจ้าเนาะ
ต้นตอนจริงๆแล้วก็ใส่ต้นหอมยายซินว่าแต่ว่ามันเบิด ผักอีตู่ครับ
เฮ้ย ว่ามันเห็นกินว่ามันเห็นหมดเนาะแฟน บักกัน
อันคนเฮ็ดก็เทิงเว้าเทิงไห้อยู่นี่โอ้ยสมพอมันเสียมันละอื้อ
อ้ายนะกูละคือตาย
จะถือเราถอดเราเป็นแนวนี้แหละ
<laughs> ว่ากู
เฮาก็สิลวกใบตองเห็นบ่ ผมก็เฮ็ดนี่ล่ะผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดครับ ย่านมันใหม่เนาะโอ้ย่านมันแตกเฮาก็สิลวกใบตองซะก่อน อื้ออื้ออื้อ
เฮ้อ <laughs> สมกับว่า
อื้อ พอละแพน มันสิเตรียม
แล้วแค่มันรุนแล้วเหรอ นั่นแหละมันจะลงปากเขามันสิไข่แซม
พอละแพน
มามา มามาละมาพี่มาพี่มา พี่มา
อย่าไปยกมันสูง
พูดบอกกันดีใจ หัวมันนะมัน อ้วนมันกับหมกหนู
ตอนยายเอาใส่หัวกับท้ายน้ำเด้อตอนยายยกไปใส่กับท้ายน้ำเด้อท้ายโหลดท้ายใช่ไหม
ได้หรอวะ
ไปตัดเอา
เนี่ย ถ้าจะแกะหมกหนูยายสิ้นมึงนะครับ ว้า นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปใส่จานกันเนาะ